Reuters ชาวเวเนซุเอลาวัย ยี่สิบสาม ปีถูกกล่าวหาว่าขโมย Bitcoin สามสิบสาม ล้านบาทจากลูกค้าหลังหายตัวไปอย่างลึกลับเจ้าหน้าที่เวเนซุเอลากำลังตามตัวชายวัย ยี่สิบสาม ปีที่ถูกกล่าวหาว่าหายตัวไปอย่างลึกลับพร้อมกับ Bitcoin จำนวน ยี่สิบสามจุดหกหก บี ที ซี หรือคิดเป็นมูลค่าราวๆ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ล้านดอลลาร์จากบัญชีลูกค้าของเขา เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ดักลาส ริโก ผู้อำนวยการหน่วยสืบสวนทางวิทยาศาสตร์และอาชญากรรมแห่งเวเนซุเอลา ซี ไอ ซี พี ซี ได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่านายอันเดรส จีซัส ดอส ซานโตส เฮอร์นันเดส วัย ยี่สิบสาม ปีกำลังเป็นที่ต้องการตัวของหน่วยงานตำรวจแห่งชาติในข้อหาต้องสงสัยว่ามีส่วนร่วมในการฟอกเงินและการฉ้อโกง อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตั้งข้อสังเกตว่า เฮอร์นันเดสมีแนวโน้มว่าจะถูกลักพาตัวจริง เนื่องจากบัญชีไบแนนลูกค้าของเขาได้ถูกลบทิ้งนับตั้งแต่ที่เขาได้หายตัวไปจากเวเนซุเอลา ตามรายงานของริโก้ตำรวจเชื่อว่า เฮอร์นันเดสอาจถูกลักพาตัวไปโดยคนร้ายอาจบังคับให้เขาล็อกอินเข้าสู่แพลตฟอร์มของ Binance เพื่อโอนเงินทั้งหมดออกไปยังกระเป๋าเงินของคนร้าย เป็นที่ทราบกันดีว่าเวเนซุเอลานั้นขึ้นชื่อในเรื่องการยอมรับ Bitcoin มาแต่ช้านานโดยประชาชนในท้องถิ่นได้หันไปใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเพื่อต่อสู้กับภาวะเงินเฟ้อของประเทศในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา สำหรับชาวเวเนซุเอลาสกุลเงินดิจิทัลถือเป็นวิธีการจัดเก็บมูลค่าและช่วยให้พวกเขาสามารถเข้าถึงตลาดต่างประเทศ เช่นเดียวกับเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาขณะเดียวกัน รัฐบาลเวเนซุเอลาก็พยายามที่จะสั่งยึดสินทรัพย์ดิจิทัลของประชาชนในท้องถิ่น โดยกำหนดให้ประชาชนหันไปใช้สกุลเงินดิจิทัลเดอะ เปโตรที่ได้รับการค้ำประกันจากน้ำมันแทน กดอ่านข่าวชาวเวเนซุเอลาวัย ยี่สิบสาม ปีถูกกล่าวหาว่าขโมย Bitcoin สามสิบสาม ล้านบาทจากลูกค้าหลังหายตัวไปอย่างลึกลับต่อที่สยามบล็อกเชน